สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยข้อสอบครูผู้ช่วยนะครับของสพฐในปี 63 นะครับคือปีที่ผ่านมานะครับก็จะเฉลยในส่วนของภาคกนะครับความสามารถในการคิดวิเคราะห์ด้านตัวเลขหรือคณิตศาสตร์นะครับ น้องๆคุณครูคนไหนนะครับหลายๆท่านนะครับกำลังที่จะเตรียมตัวในการสอบในปีนี้นะครับสพฐก็ได้กางปฏิทินมาคร่าวๆแล้วนะครับในการสอบปีนี้นะครับซึ่งนะครับจำนวนของ คุณครูนะครับที่จะได้รับนะครับในการ บรรจุในรอบแรกนะครับก็อยู่ที่ประมาณนะครับ 11,000 กว่าอัตรานะครับซึ่งทางสพฐนะครับก็จะได้ประกาศนะครับประกาศหลักเกณฑ์นะครับประกาศคุณสมบัตินะครับวิชาเอกในการที่จะ สอบในปีนี้เนี่ยนะครับว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับคุณสมบัติ ในวิชาเอกไหนที่จะต้องลงสอบบ้างเนี่ยในประกาศภายในวันที่ 27 เมษายนนี้นะครับ คุณครูเตรียมตัวเลยนะครับรับสมัครนะครับในวันที่ 5 ถึง 11 พฤษภาคม 64 นะครับแล้วก็จะสอบข้อเขียนนะครับวันที่ 12 และ 13 นะครับมิถุนายนนะครับคือภาคกภาคข นะครับจากนั้นวันที่ช่วงวันที่ 23 มิถุนายนนะครับก็จะประกาศผลผู้โชคดีนะครับในการสอบขึ้นบัญชีผ่าน รอรับที่จะเรียกบรรจุต่อไปนะครับคือ วันที่ 23 มิถุนายนนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับคุณครูจะมาขอเฉลยข้อสอบนะครับในส่วนของภาคกนะครับในด้านของคณิตศาสตร์นะครับซึ่ง สอบกันไปในปีที่แล้วนะครับ63นะครับซึ่งก็จะ เฉลยในคลิปละประมาณ 4-5 ข้อนะครับอย่างช้าๆนะครับให้คุณครูได้ทำไปพร้อมๆกันนะครับเอาโอเคครับมาดูข้อแรกเลยครับข้อแรกนะครับ ข้อแรกก็คือ โจทย์เขาถามว่า เป็นอนุกรมนะครับ ข้อนี้เป็นอนุกรม มี 121 นะครับ มีจำนวนให้มัน121 143นะครับ165แล้วก็ตัวที่ขาดหายไป คือจำนวนใดและตัวต่อไปคือ209นะครับในการหาข้อสอบในการทำข้อสอบอนุกรมเนี่ยนะครับซึ่งสำหรับปีที่ผ่านมาและปีนี้เนี่ยนะครับจะเป็นข้อสอบประมาณเชิงอนุกรมแบบของกพ.ที่เขาสอบกัน นะครับ อนุกรมมันจะมีอยู่ อย่างคร่าวๆนี่จะมีอยู่ประมาณ5ประเภทนะครับ1คือ อนุกรมแบบเพิ่มเร็วหรือยกกำลัง นะครับ2เป็นสะสม3ตีแฉก4แบบซ้อนนะครับแล้วก็5เป็นแบบเศษส่วนนะครับซึ่งแต่ละแบบนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลย มาอธิบายให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับว่าเป็นลักษณะไหนบ้าง นะครับเอาคุณครู หลายๆท่านก็ ศึกษามาบ้างแล้วนะครับโอเคครับมาดูข้อนี้นะครับข้อนี้เป็นลักษณะที่เป็นไงครับ เพิ่มขึ้นนะครับดูแล้วมันเป็นลักษณะที่เพิ่มขึ้นนะครับ121นะครับไป143นะครับแล้ว165อะไรเอ่ยอยู่ตรงนี้ และถัดจาก คำตอบของในข้อนี้แล้วเนี่ยมันก็คือ209นะครับลักษณะนี้ มันเป็นลักษณะที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเรามา ลองหาวิธีการนะครับ121นะครับ ต่อไป143ครับ165อะไรเอ่ยอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็น209วิธีคิดคิดยังไง วิธีคิดคิดยังไง ในข้อนี้ เป็นลักษณะที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และหลายคน นะครับก็จะมีวิธีการ เหมือนกันก็คือดูซิว่ามันเพิ่มไปเท่าไหร่ นะครับจาก121เพิ่มไป143เนี่ยนะครับมันเพิ่มไปอย่างไรนะครับมันเพิ่มไปในลักษณะไหนนะครับ เราก็มาดูนะครับ121บวกเท่าไหร่ครับเป็น143ก็คือ22ดูแล้ว22 143ไป165บวกเท่าไหร่ บวก22ครับ พอเราดูแค่นี้แล้วนี่เราเห็นเลยว่าตัวต่อไปมันจะเป็นอะไรอยู่แล้วนี่ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบวกเท่าไหร่ครับ มันก็ต้องบวกด้วย22นั่นเองนะครับดังนั้นตรงนี้คำตอบของเราคือเท่าไหร่ครับ ดังนั้นก็คือ165ไปบวกกับ22ก็คือ187นั่นเองนี่คือคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ3นะครับยากไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับแบบนี้นะครับข้อสอบก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถามว่าในการสอบอนุกรมเนี่ยนะครับสอบคณิตศาสตร์ของการสอบเข้าข้าราชการเนี่ยมันจะมีอยู่หลายหลายแบบหลายๆอย่างดังนั้นคนที่ทำข้อสอบได้แล้วก็ทำได้เร็วก็คือคนนั้นจะต้อง ทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆจะได้เกิดความเคยชินนะครับสำหรับในข้อนี้เนี่ยนะครับคุณครูดูแล้วเนี่ยนะครับมันมีวิธีการอีกวิธีการหนึ่งถ้าเรามองดูดีๆนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าจำนวนนี้มันไม่ยากเลยมันสามารถทำได้แบบนี้ด้วยนะ คุณครูดูนะครับ12 14 16 20ตรงนี้ มันคืออะไร เราดูแค่ตัวด้านหน้า2ตัวหน้า12 14 16ตัวนี้มันก็คือ18นั่นเอง ต่อไปดูตัวหลัง1 3 5 7 9ครับมันเป็นเลขอะไรครับเนี่ยมันเป็นเลขคี่นะครับ3 1 3 5 7 9นะครับเราสามารถใช้วิธีการนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับแต่ถามว่าเสมอไปไหม มันเสมอไปไหม อันนี้ก็ต้องคิดอีกที มันบังเอิญหรือเปล่าหรือยังไงนะครับทางที่ดี คุณครูใช้วิธีการ บวกลักษณะนี้จะดีกว่าแต่วิธีเมื่อกี้ก็ไม่เลวสามารถทำได้ นะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับมาดูข้อที่2นะครับข้อที่2ข้อที่2ให้มาก็คือ5 6 11 22 41เป็นลักษณะที่เป็นไงครับ เพิ่มนะครับเป็นลักษณะที่เป็นการเพิ่ม ขึ้นเรื่อยๆเรามาลองดูนะครับว่าทำยังไง มี5 6 11 22นะครับ41ตัวต่อไปคืออะไร มาดูนะครับในข้อนี้เรามาดูลักษณะที่มันเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ลองมาสังเกตจะทำวิธีไหนเอ่ย5ไป6 6ไป11มันไปลักษณะไหนอย่างน้อยๆหลายๆคนก็มีวิธีการเดียวนั่นแหละก็คือลองบวกไปก่อน ลองบวกไป5ไป6เท่าไหร่ จาก5ไป6 1ครับห่าง1 6ไป11เท่าไหร่6ไป11คือ5ครับ และ11ไป22ล่ะ คือ11 12ไป40 40 41นะครับไม่ใช่44อันนี้คือ41นะครับโทษที41นะครับ41นะครับตรงนี้22นะครับไป41คือเท่าไหร่ มันคือ19ห่างกัน19นะครับห่างกัน19ที่มาดูเรายังไม่เห็นแนวโน้มเลยเราจะดูได้ยังไงเนี่ยมีใครที่จะรู้บ้าง นะครับว่า41นี้มันจะไปเท่าไหร่ ไม่รู้เลยว่าจะคือเท่าไหร่ดังนั้นลองมาดูอีกซ้อนชั้นหนึ่งสิครับว่าจะเป็นยังไงชั้นหนึ่ง1ไป5เท่าไหร่ครับ1ไป5คือบวก4ต่อไป5ไป11บวก6ครับ ต่อไป11ไป19มันบวก8นะครับลองสังเกตดูดีๆตัวเลขที่มันห่าง ความห่างของมันหรือความเพิ่มของมันเป็นสเต็ปเป็นระบบไปเรื่อยๆ4 6 8ต่อไปมันควรที่จะเป็นอะไร นะครับต่อไปมันควรที่จะเป็นอะไรครับมันควรที่จะเป็น10แน่นอน 100% นะครับ เป็น10ส่งผลให้ตรงนี้จะต้องได้อะไรครับเนี่ย19บวกกับ10จึงเป็น ตรงนี้ก็จึงเป็น29ครับ29พอได้29ปุ๊บตรงนี้เราก็สามารถหาได้คือเอา41นะครับ41มาบวกกับ29ดังนั้นจึงได้ตรงนี้เป็น70นั่นเองนะครับตอบ70ในข้อนี้คือข้อ2นะครับนี่คือวิธีการอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ คุณครูต้องไปฝึกอยู่บ่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความเคยชินต่อไปเรามาดูข้อที่3กันต่อนะครับข้อที่3เป็นอนุกรมเช่นเดิมนะครับมี2 7 23 72นะครับและจำนวนที่ต้องการ นะครับต่อไปคือ665นะครับข้อนี้มีวิธีการคิดอย่างไรดูตัวเลขแล้วเนี่ยนะครับเป็นจำนวนที่เป็นไงครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวิธีการนะครับมาดูครับ เราลองมาดูตรงนี้สิครับนี่ลองมาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรเราลองมา เพิ่มสิครับนี่2ไป7ได้เท่าไหร่ครับ2ไป7ตรงนี้ห่าง5บวก5ต่อไป7ไป23เท่าไหร่ครับห่างกันเท่าไหร่ ลบกันได้เท่ากับ16ครับ23ไป72 23ไป72นะครับ ช่วงห่าง ลบกันนี้ได้49ต่อไปมันจะคืออะไรล่ะทีนี้ มันคืออะไรล่ะครับมันดูไม่เป็นระบบระเบียบ5ไป16ไป49นะครับ เราจึงไม่สามารถที่จะทายออกว่ามันจะเป็นอะไรถ้าเราใช้ลักษณะนี้มันก็ไม่ได้เราลองมาสังเกตอีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีหนึ่งก็คือลองคูณสิครับลองคูณเข้าไป ตรงนี้คือถ้าเราเอา2ไปคูณอะไรมันจะเป็น7แต่มันก็ใกล้ที่สุดนั่นแหละแล้วก็ถึงไปบวกเพิ่มนะครับมีวิธีการนี้ด้วย ครับก็คือ เราลองเอา2ไปคูณกับ3นะครับคูณกับ3 2คูณกับ3ได้6ครับ แล้วก็ไปบวกกับ1นะครับข้อนี้บวกกับ1แล้วก็จะได้7มันจะได้7ดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไป ก็คือ7ไปคูณกับ3ครับ7คูณกับ3 7 3ได้21มันจะเป็น23ยังไงก็คือบวกด้วย2ครับบวกด้วย2ได้20มันก็ได้เท่ากับ23นะครับต่อไป23นะครับ23มันต้องคูณอะไรอยู่แล้ว23ก็ต้องเอาไปคูณกับ3ครับ23นะครับไปคูณกับ3 23ไปคูณกับ3ได้กับ69ครับ69เราก็ไปบวกอีก เท่าไหร่ครับบวกอีก3ก็ได้72แสดงว่ามันน่าจะใช่หรือไม่ใช่ว่าน่าจะใช่หรอกมันใช่เลยนะครับแบบนี้ต่อไปตัวนี้ตัวต่อไปจะต้องเป็นอะไรอยู่แล้วก็คือ72นะครับ72นะครับ ไปคูณกับ3นะครับ แล้วก็ต้องไปบวกกับอะไรครับ ต้องไปบวกกับ4นะครับต้องไป บวกกับ4ซึ่งมันก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ216นะครับ216ไปบวกกับ4นะครับจึงได้เท่ากับ220นั่นเองนะครับตัวนี้จึงเป็น220ซึ่งเป็นคำตอบ ของข้อที่2นะครับนี่คือวิธีการคิดมันใช่ไม่ใช่นะครับ ถ้ามีเวลาเหลือเฟือนะครับถ้าเวลายังพอทันอยู่อยากจะตรวจสอบความมั่นใจนะครับคุณครูก็ลองเอา220นะครับไปคูณกับอะไรครับไปคูณกับ3แล้วก็ไปบวกกับ5มันจะได้เท่ากับ665หรือเปล่านะครับถ้ามันใช่ก็แสดงว่าเพิ่มน้ำหนักความชัวร์ในข้อสอบข้อนี้คุณครู มั่นใจ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับอันนี้คือวิธีการแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูข้อที่4นะครับข้อต่อไป ข้อต่อไปว่าไงเอ่ย สำหรับข้อที่4นะครับก็เป็นลักษณะของอนุกรม ซึ่งเป็นลักษณะที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน นะครับจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปในการคำนวณหาคำตอบนะครับ ในข้อนี้ให้มาคือ7 8 10 18 66ตัวต่อไปคือจำนวนใด นะครับในข้อนี้เอาลองมาดูวิธีการคิดนะครับ ให้มาเลขทั้งหมดมีอยู่5ตัวนะครับ5จำนวน นะครับเราลองมาดูคิดอย่างไรนะครับ ในข้อนี้ เราก็ลองบวกไปเรื่อยๆบวกไปความห่างของมันนะครับ7ไป8นะครับ7ไป8บวกเท่าไหร่ครับบวก1ครับนี่บวก1 8ไป10ครับ8ไป10บวก2บวก2ต่อไป10ไป18บวก8ยังไม่เห็นแนวโน้มที่มันจะเป็นตัวเลขที่จะได้คำตอบเลยเราบวกลองบวกไปอีก8บวกเท่าไหร่ได้66บวก48ครับบวก48ทีนี้ยังไม่ดูว่าแนวโน้มมีใครจะรู้บ้างไหมว่าต่อไปมันจะคืออะไรตรงนี้มันคืออะไรตรงนี้ ก็ยังไม่รู้นะครับดังนั้นเราลองมาดูอีกชั้นที่2นะครับ1ไป2บวกเท่าไหร่ครับ บวกตรงนี้คือบวก บวกอะไรแล้วจะบวก1มันก็ไม่น่าใช่ มันใช่หรอกบวก1แต่ดูตัวต่อไปครับมันจะไปบวกอะไรมันก็ดูไม่เป็นแนวโน้มที่เป็นอนุกรม ดังนั้นเราลองชำเลืองดูดีๆจะสังเกตเห็นว่าอ๋อมันมีลักษณะที่ถัดไปเรื่อยๆคุณครูก็ลองนำ1ไปคูณกับอะไรครับ1คูณกับ2 1คูณ2ได้2นะครับต่อไปอะไรครับต่อไปคือ2คูณ4นะครับ2คูณ4ได้8 2คูณ4ได้8ต่อไปครับต่อไปคือ8คูณอะไรจะได้48ก็คือ8คูณกับ6ได้48ทีนี้ คุณครูก็จะมองเห็นนะครับว่า2 4 6ตัวต่อไปมันน่าจะเป็นอะไร นะครับตัวต่อไปมันน่าจะเป็นอะไรตัวต่อไปมันก็คืออะไรครับ มันก็คือ ต้องไปคูณกับอะไรครับคูณกับ8นั่นเอง นะครับดังนั้นตัวนี้มันต้องคูณกับ8นะครับซึ่งจะทำให้48นะครับ48ไปคูณกับ8เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับ384ครับ384เราก็จะได้ว่าในข้อนี้เนี่ยนะครับมันเป็น384สามารถที่จะหาตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ได้ คือนำ384นะครับไปบวกกับ66ซึ่งผลลัพธ์ของเราเราอาจจะชำเลืองดูก็ได้เราไม่ต้องไปบวกให้เสียเวลาเพราะว่าข้อสอบมันมีเยอะ เวลามีจำกัดดูที่ตัวท้ายเลยครับ6กับ4ลงท้ายด้วย0ถ้าเราบวกกัน คิดว่ามันจะใช่80ไหมครับมันก็ไม่น่าใช่เพราะว่าเลขมันก็ปาไปเท่าไหร่แล้ว ปาไป300กว่าจะเป็น400แล้วดังนั้นข้อตัวเลือกของข้อที่3มันจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง ไม่ชัวร์ไม่มั่นใจไม่ต้องใช้หลักการนี้มีเวลาเหลือเฟือน้องๆนะครับคุณครูก็ลองเอา384ไปบวกกับ66ซึ่งบวกยังไงมันก็ตอบเท่ากับ450อยู่ดีนะครับนี่คือวิธีการอีกวิธีการหนึ่งในการหาข้อสอบที่เป็นอนุกรมประเภทนี้นะครับอันนี้คือข้อที่4นะครับ เรามาดูกันในข้อที่5นะข้อที่5ให้จำนวนมาคือ13ครับ14 30 93 376ครับจำนวนต่อไปคือจำนวนใด นะครับในข้อนี้มีวิธีการคิดยังไง ในข้อนี้มาดูนะครับข้อนี้ คุณครู เขียนจำนวนไว้รอแล้ว ดู13ไป14ครับ13ไป14แล้วก็13ไป14ไป30 30ไป93 93ไป376ถ้าเราจะดูความห่างในการบวกเพิ่มไปเรื่อยๆมันไม่น่าจะใช่นะครับในจุดข้อนี้มันไม่น่าจะใช่มันจะต้องเป็นอะไรที่มีการคูณกัน ที่มากกว่านี้นะครับเราก็มาดูเริ่มแรกนะครับดูที่ตรงเลข13จะไป14มันเกิดจากการที่13ไปคูณจำนวนใด ลองมาดูนะครับข้อนี้ จะสังเกตเห็นว่า13นะครับ13มันคูณอะไรเอ่ยได้14มันไม่มีมันก็คือ13คูณอะไรครับ13คูณ1ครับได้13แล้วไปบวกกับ1มันถึงได้14นะครับแล้วเจ้า14มันจะเป็น30ไปได้ไง มันจะต้องเป็นแนวโน้มที่แบบเดียวกันหรือเปล่า14ไปคูณกับ1มันก็ได้14 14บวกไปเท่าไหร่จะเป็น30มันคงเยอะน่าดู มาดู เพิ่มจำนวนการคูณไปอีกก็คือเอา14ไปคูณ2ครับ14คูณ2ได้ เท่าไหร่ครับ14คูณ2ได้28 28บวกเท่าไหร่28บวก2ครับได้ เท่ากับ30ต่อไปดูตรงนี้นะครับ30จะไป93ได้ยังไง มันก็ต้องเป็น30ไปคูณกับอะไรครับ30ไปคูณกับ2ก็ไม่ใช่ดูแนวโน้มแล้วมันคือ1 2ต่อไป3ครับ30คูณ3แล้วก็ไปบวกกับ3นะครับ30คูณ3ครับได้90บวกกับ3เป็น93นั่นเอง ชัวร์แล้วเริ่มจะชัวร์แล้วในตัวเลขที่เราจะได้มานะครับจำนวนต่อไปครับ93มันคือ93ไปคูณกับ4แน่นอนเลยทีเดียว นะครับ93คูณกับ4นะครับ93คูณ4มีค่าเท่ากับ372ครับไปบวกกับเท่าไหร่ครับบวกกับ4จึงเป็น376นะครับต่อไปมาดูสิ่งที่เราต้องการแล้ว นะครับก็คือ376ไปคูณกับ5แน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องไปบวกกับ5นะครับ ในข้อนี้376คูณกับ5เท่ากับ 1,880 บวกกับ5นะครับบวกกับ5จึงได้เท่ากับ 1,885 นั่นเองนะครับนี่คือคำตอบของข้อที่4นะครับนี่คือวิธีการคิดแบบ1นะครับหลายๆอย่างของอนุกรมนะครับ คุณครูลองไปฝึกไปทบทวนบ่อยๆนะครับ แล้วก็จะคุ้นเคยในการทำข้อสอบนะครับพอเราเห็นข้อสอบนะครับ มันก็จะสามารถที่จะทำได้เร็วนะครับแต่ในการเฉลยก็ต้องแน่นอนครับการเฉลย คุณครูหลายท่านบอกว่า มันเข้าใจนะมันเป็นแบบนี้นะ แต่พอไปเจอข้อสอบจริงๆเบลอครับไม่รู้ว่าจะเอาไหนอันไหนดีจะจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับดังนั้นสิ่งที่จะ ทำได้สิ่งที่จะชัวร์ที่สุดก็คือ 1 คือเราต้องฝึกบ่อยๆ นะครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญ นะครับ ดูบ่อยๆฝึกบ่อยๆในเลขจำนวนเหล่านี้นะครับ เราจะ ไปได้เองนะครับ อันนี้ก็ใกล้ที่จะสอบแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านนะครับ ที่จะเป็นว่าที่คุณครูในอนาคตนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ คุณครูก็จะมา สอนในเรื่องของ ภาคกนะครับ คณิตศาสตร์ นะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ ในส่วนของความสามารถในการคิดวิเคราะห์ด้านตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ